สมาร์ทโฟน Android ใช้ชิป Snapdragon แปด Gen สอง มีประสิทธิภาพกราฟิกดีกว่า iPhone 14 Pro Max จี พี ยู ใน iPhone 14 Pro เครื่องต้นแบบรองรับ Ray Tracing แต่กลายเป็นการก้าวพลาดครั้งสำคัญ iOS สิบหกจุดสาม และ iPadOS สิบหกจุดสาม เวอร์ชัน Developer Beta เปิดให้นักพัฒนาโหลดครั้งแรกแล้ว ติดตามพร้อมข่าวอื่นที่น่าสนใจ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กับผมต้นกล้า พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ สมาร์ทโฟน Android ที่ใช้ชิป Snapdragon แปด Gen สอง มีประสิทธิภาพกราฟิกดีกว่า iPhone 14 Pro Max ชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon แปด Gen สอง ที่อยู่ในสมาร์ทโฟน Android ได้รับการพิสูจน์ว่า มีประสิทธิภาพกราฟิกที่เร็วกว่าชิป เอ สิบหก Bionic ของ iPhone 14 Pro และ iPhone 14 Pro Max จากการทดสอบของ Phone Arena Phone Arena พบว่า vivo เอ็กซ์ เก้าสิบ Pro Plus มี จี พี ยู ที่เร็วกว่าชิป เอ สิบหก Bionic ของ Apple แต่ประสิทธิภาพของ ซี พี ยู นั้นยังตามหลัง และเชื่อว่าสมาร์ทโฟน Android รุ่นอื่นๆ ที่ใช้ชิป Snapdragon แปด Gen สอง ก็จะให้ผลลัพธ์แบบเดียวกัน จากการทดสอบด้วย ทรี ดี Mark Wildlife Extreme Stress Test พบว่า vivo เอ็กซ์ เก้าสิบ Pro Plus ทำได้ สามพันเจ็ดร้อยยี่สิบหก คะแนน ขณะที่ iPhone 14 Pro Max ทำได้ที่ สามพันสองร้อยสิบ คะแนน และจากการทดสอบ ยี่สิบ นาทีเต็ม vivo เอ็กซ์ เก้าสิบ Pro Plus ทำได้ สามพันสองร้อยห้าสิบเอ็ด คะแนน ขณะที่ iPhone 14 Pro Max ทำได้ สองพันสามร้อยเก้า คะแนน ซึ่งหมายความว่า vivo เอ็กซ์ เก้าสิบ Pro Plus มีประสิทธิภาพดีกว่าประมาณ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ตามหลังจากการทดสอบ Phone Arena รายงานว่า vivo เอ็กซ์ เก้าสิบ Pro Plus เกิดความร้อนสูงจนต้องนำไปพักที่ห้องเย็นกว่าราว สองถึงสาม นาที และยังสูญเสียพลังงานแบตเตอรี่ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วงระยะเวลา ยี่สิบ นาทีของการทดสอบ ขณะที่ iPhone 14 Pro Max เสียพลังงานไปเพียง แปดเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ iPhone 14 Pro Max ที่มาพร้อมชิป เอ สิบหก Bionic ยังมีประสิทธิภาพด้าน ซี พี ยู ที่เหนือกว่า จากการทดสอบด้วยแอป Geekbench พบว่า iPhone 14 Pro Max มีประสิทธิภาพในการทำงานแบบ Single Core เร็วกว่า ยี่สิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และมีประสิทธิภาพในการทำงานแบบ Multi Core เร็วขึ้น สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับ vivo เอ็กซ์ เก้าสิบ Pro Plus ที่มา Phone Arena จี พี ยู ใน iPhone 14 Pro เครื่องต้นแบบรองรับ Ray Tracing แต่กลายเป็นการก้าวพลาดครั้งสำคัญ Apple ถูกอ้างว่าเคยมีแผนปรับปรุงกราฟิกครั้งใหญ่ให้กับ iPhone 14 Pro และ iPhone 14 Pro Max แต่กลายเป็นการทำผิดพลาดครั้งใหญ่จนต้องยกเลิกไปในช่วงท้ายของการพัฒนา ตามรายงานของ The Information แหล่งข่าวรายงานว่าทีมวิศวกรของ Apple มีความทะเยอทะยานเกินไป ในการปรับปรุงกราฟิกให้กับชิป เอ สิบหก ใน iPhone 14 Pro ด้วยการเพิ่มเทคโนโลยี Ray Tracing ซึ่งช่วยให้การแสดงกราฟิกเกมมิ่งมีความสมจริงมากยิ่งขึ้นในด้านแสงและเงา แต่กลับพบว่าการปรับปรุง จี พี ยู ทำให้เกิดปัญหาความร้อน และใช้พลังงานมากกว่าที่คาดไว้ จึงส่งผลต่ออายุการใช้งานของแบตเตอรี่ จึงตัดสินใจยกเลิกแผนการดังกล่าวในช่วงท้ายของการพัฒนา การยกเลิกแผนดังกล่าวไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์ของการออกแบบชิปของ Apple และเป็นสาเหตุที่ทำให้ชิป เอ สิบหก Bionic ใน iPhone 14 Pro ไม่ได้รับการปรับปรุงประสิทธิภาพกราฟิกมากนัก เมื่อเทียบกับชิป เอ สิบห้า Bionic เพราะต้องกลับไปใช้ จี พี ยู ที่คล้ายกัน นอกจากนี้ยังมีรายงานว่าจากข้อผิดพลาดในการพัฒนา จี พี ยู ทำให้ Apple ตัดสินใจปรับโครงสร้างทีมโปรเซสเซอร์กราฟิกครั้งใหญ่ มีการย้ายผู้จัดการบางคนออกจากโครงการ รวมถึงให้ออกจากตำแหน่งสำคัญที่เกี่ยวข้องกับการออกแบบชิป ที่มา MacRumors iOS สิบหกจุดสาม และ iPadOS สิบหกจุดสาม เวอร์ชัน Developer Beta เปิดให้นักพัฒนาโหลดครั้งแรกแล้ว การทดสอบอัปเดตซอฟต์แวร์ iOS สิบหก ครั้งใหม่ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว เพราะ Apple เริ่มปล่อย Developer Beta สำหรับ iOS สิบหกจุดสาม และ iPadOS สิบหกจุดสาม เป็นครั้งแรก หลังจาก iOS สิบหกจุดสอง ได้รับการเผยแพร่สู่สาธารณะอย่างเป็นทางการ Apple ก็เลยเริ่มปล่อย iOS สิบหกจุดสาม และ iPadOS สิบหกจุดสาม macOS Ventura สิบสามจุดสอง และ tvOS สิบหกจุดสาม เวอร์ชันเบต้าให้กับนักพัฒนาต่อเลย โดยผู้ใช้ที่มีโปรแกรม Developer Beta สามารถดาวน์โหลดบิลใหม่ได้ เพียงแค่ไปที่การตั้งค่า และไปที่ข้อความแจ้งเตือนการอัปเดตซอฟต์แวร์ ซึ่งบิตใหม่ใน iOS สิบหกจุดสาม ประกอบด้วยคีย์บอร์ดความปลอดภัยที่ทำงานร่วมกับคีย์บอร์ดความปลอดภัยของ FIDO สำหรับการตรวจสอบและการลงชื่อเข้าใช้เว็บไซต์และอุปกรณ์ และฟีเจอร์ใหม่อื่น ๆ ที่น่าจับตามองใน iOS สิบหกจุดสาม น่าจะเป็น Apple Card Saving Account Apple Pay Later Apple Music Classical Custom Accessibility Mode และ Advanced Data Protection for iCloud นั่นเอง ส่วนวันเปิดตัว iOS สิบหกจุดสาม อย่างเป็นทางการ คาดว่าน่าจะวางจำหน่ายเดือนกุมภาพันธ์ หรือเดือนมีนาคมในปี สองพันยี่สิบสาม ที่จะถึงนี้ และต้องระวังเมื่อต้องการอัปเดต เพราะยังเป็นเฟิร์มแวร์รุ่นเบต้าอยู่ ฉะนั้นต้องอย่าลืมที่จะสำรองข้อมูลอุปกรณ์และข้อมูลส่วนตัวไว้เสมอนะ ที่มา จี เอส เอ็ม Arena หรือ Apple จะเปิดตัว iOS ให้กับแอป Third Party ปี สองพันยี่สิบสาม Apple ได้วางแผนเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่บน iOS รวมถึงผลิตภัณฑ์และบริการอื่น ๆ ให้เป็นไปตามข้อกำหนดของสหภาพยุโรปที่กำหนดไว้ ว่าจะให้ผู้ใช้ iPhone และ iPad สามารถดาวน์โหลดแอปผ่านแอป และเว็บไซต์ของ Third Party ได้ ตามที่มาร์ค กอแมนจากสำนักข่าวบลูเบิร์กได้บอกเอาไว้ว่าการเปลี่ยนแปลงนี้จะเกิดขึ้นเฉพาะใน ยี่สิบเจ็ด ประเทศที่เป็นสมาชิกของสหภาพยุโรปก่อนเท่านั้น แล้วค่อยขยายบริการไปยังภูมิภาคอื่น ๆ ต่อไป โดยแผนการเปลี่ยนแปลงนี้มีแนวโน้มที่จะมาถึง iOS สิบเจ็ด ในปี สองพันยี่สิบสาม ด้วย เพราะสหภาพยุโรปให้บริษัทต่างๆ มีเวลาจนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ เพื่อปฏิบัติตามกฎหมายตลาดดิจิทัลใหม่ ซึ่งการใช้งานยังรวมถึงการอนุญาตให้เข้าถึงชิป เอ็น เอฟ ซี กล้อง Find My Network และ AirTag ได้กว้างขึ้นอีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นการนำเครื่องหมายการท่องเว็บใหม่มาสู่ iPhone และ iPad เลยก็ว่าได้ และ Apple อาจจะต้องวางแผนที่จะเรียกเก็บเงินจากนักพัฒนา แม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้ลงแอปผ่าน App Store เหมือนเดิมก็ตาม ที่มา จี เอส เอ็ม Arena เตือนภัยมิจฉาชีพเนียนเป็นแอปธนาคารเพื่อหลอกให้เราคลิกลิงก์ดูดเงิน ช่วงนี้มีข่าวมิจฉาชีพทำโจรกรรมผ่านช่องทางออนไลน์จนนับไม่ถ้วน อย่างล่าสุดแก๊งมิจฉาชีพเนียนเป็นหน่วยงานแอปธนาคารเพื่อหลอกขโมยข้อมูลส่วนตัวของเราทั้งที่อยู่ชื่อสำคัญต่างๆโดยใช้เป็นหัว KBank อย่างโจ่งแจ้งและพยายามหลอกถามเราให้ตายใจถ้าใครหลงกลรับรองว่าโดนสูบเงินเกลี้ยงแน่นอนซึ่งเป็นวิธีที่แพรวๆขึ้นเรื่อยๆแต่สามารถสังเกตและป้องกันได้ครับ เมื่อช่วงที่ผ่านมาทางเพจ Dharma Addict ได้โพสต์เตือนเกี่ยวกับแก๊งมิจฉาชีพโดยมีใจความว่าเตือนภัยคนที่ใช้แอป KBank หรือแอปธนาคารอื่นๆ ตอนนี้มีมิจฉาชีพส่ง เอส เอ็ม เอส ว่าเรามีการดำเนินเข้าบัญชีผิดปกติของ KBank โดยใช้เป็นหัว KBank เลยและก็จะไปลิงก์ไปที่ ไลน์ ไลน์ ก็จะขึ้นคำว่า KBank Lite ทำให้น่าเชื่อถือมาก ผมกดลิงก์เข้าไปล่อซื้อเพราะมีแต่หนี้สินไม่มีเงินเข้าเยอะขนาดให้มันล่อหลอกได้พร้อมทั้งตรวจสอบกับธนาคารแล้วยืนยัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเป็นพวกมิจฉาชีพ จะพยายามพูดคุยกับเราแบบเจ้าที่ธนาคารและส่งลิงก์มาให้เราโปรดระวังทุกท่านปลหนึ่งภาพสุดท้ายที่ผมวงสีแดงเป็นตัวเลขนั้นคงเป็นลิงก์ที่เอาไว้ดูดข้อมูล ตามภาพที่ระบุไว้เราจะเห็นว่าพวกมิจฉาชีพเนียนเป็นเจ้าหน้าที่ของธนาคารพยายามช่วยเหลือเรา แต่หลักๆคือการหลอกให้เราหลงกลเพื่อถามข้อมูลทุกอย่างทั้งชื่อเบอร์โทรศัพท์รวมไปถึงการฟิชชิ่งให้หลงเชื่อแล้วไปคลิกลิงก์เข้าเลข ไอ พี แบบไม่รู้ตัวและถ้าใครเผลอไปกดมีโอกาสสูญเงินได้นับไม่ถ้วนเลยครับแต่อย่างไรก็ตามเรามีวิธีสังเกตให้ทุกท่านได้รู้ทันอย่างปลอดภัย วิธีสังเกตหนึ่งธนาคารหลักจะไม่ติดต่อหรือใช้นโยบายส่งลิงก์หรือไฟล์แนบใดๆเพื่อให้ลูกค้ากรอกข้อมูลส่วนตัวหรือข้อมูลทางบัญชีรวมไปถึงหลอกติดตั้งโปรแกรมมัลแวร์เช่นในภาพให้ที่อยู่ ไอ พี ปลอม สอง ธนาคารจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการแจ้งบัญชีโปรแกรมดูหนังออนไลน์หรือปรับปรุงข้อมูลส่วนบุคคลของบัญชีโปรแกรมดูหนังทางสตรีมมิ่งต่างๆเพราะมิจฉาชีพจะนำข้อมูลดังกล่าวไปสวมตัวตนเพื่อทำธุรกรรมทางอินเทอร์เน็ตได้ครับ สาม ใช้ภาษาเป็นทางการผิดหลักไวยากรณ์เดี๋ยวก็พิมพ์ค่ะพิมพ์ครับสะกดคำผิด สี่ อาจใช้เนื้อหาที่มีลักษณะเร่งด่วนและสำคัญเพื่อให้ผู้ใช้ตกใจจนลืมตรวจสอบข้อเท็จจริง ทางเราจึงอยากจะเตือนให้ทุกท่านระวังกันไว้ให้ดีครับถ้าพบว่ามันผิดแปลกไปให้แจ้งกับธนาคารโดยตรงหรือโทรติดต่อ call center ได้ทันทีเพื่อให้ทำการระงับการใช้บัตรต่างๆที่มา Facebook Dharma Addict ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิว นะครับ ผมต้นกล้า สวัสดีครับ